สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ นี่หลักฐานตอน ล่มบักเห็บมานะพี่น้อง หลักฐาน แม่ยางน้ำข้นใช่เลิฟ ยางน้ำหนากะ แม่ยางบ่ท่าน พี่ดุกกลับบ้านเลย แม่หายให้พี่ดุก
เดิน โอ้ย กระดูกมาตามกฎอีกโอ้ย
เดินมาถึงนี่สิย่างไปทางไหนพ่อไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนนี่ละไปหาเรียนโรงเรียน
ไปโรงเรียนไงไปหาน้องเหลินนะครับ ไปหากี่เหลิน
เคยเห็นบ่
นี่แหละบ่ได้ย่างโดนพี่น้อง มัวแต่สมบ้านซอยเพิ่น แล้วก็ ช่วงเพิ่นก็ให้กักตัวอยู่บ้าน หมู่เฮาบ่เกี่ยว <laughs> แต่ว่า <laughs> ก็กักไปนำเพิ่นพี่น้อง ตื่นไกลบ่นั่นไกล
บ่
ดูตะวัน ดูตะวัน คือมวนแท้ตะวัน
เปิดเพลงให้ฟังม่วน
เปิดในเพลงให้ฟังพร้อม
เดิน
เพลงนี้คือเขาสิบ่อันลิขสิทธิ์ดอกเนาะเพลงเด็กน้อยนี่ ใช่แล้วไม่ได้เดินหลายวันเสียวเสียวพี่น้อง รู้สึกว่าจะเสียวเสียว มีแล้วค่ะ กับเขาวมีแล้วโอ้พอแลนขายกับเขาวตัวพี่น้อง ขายกับเขาวฮอดมองฮอดทีเลยตอนนี้ แต่อีแม่เลิฟมีแล้ว จำได้ไหมเลิฟนี่ทางไปไหน
โอ้ย
บ่มาแล้วอะดุกบ่มาแล้ว ขามเขตมาฟังนี่ดุกบ่มาดอก
ไรดาบมัน
บรรยากาศสระการบินไทยฝนตกลงมากก็เขียวพี่น้อง เขียวชะอุ่มชุ่มฉ่ำ
เว้น โอ้ย สูงแห้งคอยสูง
กระสูงซ้ำเก้านี่แหละ
สูงสูงคอยจับนี่เลยเนาะ เดิน
เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นสูงพี่น้อง ครับ นี่จะแอ รถหลายพี่น้องรถหลายใต้เลิฟบ่ค่อยได้ออกมา สีเตือนรถเสียวเสียวรถ อยู่แต่บ้านหลายคุณชาย คุณชายอยู่แต่บ้าน โอ้รถหลาย วังหนึ่งอัน10 กว่ามือวังหนึ่งคือสีเงียบๆแล้วเดี๋ยวนี้รถเริ่มหลายแล้วพี่น้อง เหตุการณ์ปกติ
โอ้ย
บ้านหลังนี้ล้มไปทางหลังนะครับเพิ่งสร้างใหม่ครับ บ้านครูฝึกเรายังไม่ได้ขึ้นเลยครับเจ้า ชายเลิฟจะมาดูครูฝึกครับบ้านครูฝึก รถหลายข้ามถนนมาก่อน ไปทางไหนครับ ถ่ายได้แต่ตูดครับเดินข้างหน้าไม่ได้ชายเลิฟเสียวครับ เสียวดาก เบียดที่พอตกถนนแล้วนะ เบียดตกถนนแล้ว ย่านนี้ยัง
เจอโลกภายนอกหลายมือ
ใช่ไม่ได้เจอโลกภายนอกมา14 วัน <laughs> บ่ได้ย่างไปใส่ <laughs> อยู่แต่เฮือน เดี๋ยวนี้เริ่มรถก็เริ่มหลายพี่น้องช่วงบางหนึ่ง10 กว่ามือที่ผ่านมาบางหนึ่งไม่มีรถวิ่งเท่าไหร่นะครับนอกจากรถ ขนหญ้าให้ช้าง โอ้ได้เงื่อนหลังงามเนาะ เออ <laughs> โอ้หญ้าโอ้หญ้ามองนี้งามแล้วครับหญ้ามองนี่งามแล้ว น้องกี้เหลินนะครับน้องกี้เหลิน ทอน้ำเอามาอย่างนี้โอ้ สิตอ นู้นน้องกี้เหลินนะครับ
กล้วยกล้วย กินมากล้วย
อ่ะ
เอา กินทำไมละก่อน
กินกล้วยกินหญ้าด้วยกัน พี่เลิฟมาหาน้องที่บ้านนะครับ พี่น้อง
ได้สิกิน
แต่ก่อนนี้นี่คือบ้านครูฝึกอยู่ตรงนี้ครับหายแล้วครับ หมูบจูดกูดเลยพี่น้อง <laughs> ลือออกไหม <laughs> พุ่นกองบ้านนะครับ
เนี่ยยังซื้อมาใหม่อยู่ นะ
กองบ้านนี้ก็ทำห้องน้ำใหม่ พ่อเลิฟมาทำให้นะตัวนี้พ่อเลิฟ ฝีมือพ่อเลิฟ อันนี้ห้องน้ำครูฝึกนะครับฝีมือพ่อเลิฟ ของขี้เหลินก็ฝีมือพ่อเลิฟอยู่ข้างบนแต่ยังไม่ได้สร้างบ้านแค่ เฮ็ดห้องน้ำไว้ก่อนพี่น้อง
มันไม่ได้ขาดตรงนี้เลย
บ้านหลังใกล้กันนั่นก็ หมู่เพื่อนพี่น้อง หมู่จูดกูดคือกัน ลม แรง วันนี้ขี้เหลินจะได้ไปนอนปูนบ่ขี้เหลินมันนี่
แล้วเอ็งไปใส่เยอะ ฮะ ไปกับผู้ใด
ไปหาเห็ดใส โอ้
มันสั่งไรหรอบ่
<laughs> เขาเองจะมาสร้างไว้หลายน้ำยูมุนสิ เอาแย่งกันงาดกัน
พาโลด
ที่โรงเรียนชายเลิฟเดี๋ยวนี้เขียวแล้วพี่น้อง หญ้ากระโปรงงามเขียวแล้ว เขียวแล้วครับฝนตกลงมา นู้นก็แม่แก้วตา แม่ของขี้เหลินนะครับ แก้วตา เดี๋ยวกา ขึ้นเดือน6นี้ก็จะไปสร้างบ้านของเหลินแล้วจะไปสร้างบ้านของแม่เหลิน ต้นไม้นะไม่ใช่ช้างทำนะครับ ล่มพัดหักพี่น้องล่มพัดหัก แม่แก้วตาอยู่ตรงนั้น น้องขี้เหลินก็อยู่ตรงนี้ครับ เอายาง ตรงนี้ชายเลิฟเคยปลูกนะครับตรงนี้ เนี่ยเครือขึ้นหมดเหรอเขียวเหรอ ตอนเลิฟอยู่แป้นอินลินแป้นเออเติด ต้นไม้ใหญ่ใบหนา โอ้ยกินหลายแท้ อาเลินมันสิหมด <laughs> อย่ากินของน้อง หมด ชายเลิฟมาบ้านน้อง มีอะไรเลิฟเอามากินหมดเลยนะครับ <laughs> อย่ากินละอย่าจกปากกันเด้อกัดมือกันอีกห้องเอออีก กำลังได้ยินเสียงสร้างห้องเออพี่น้อง ชายเลิฟโดนขี้เหลือนกัดมือเออว่าสัน กินแตงกวาแซ่บๆ
มันมีแต่ของมันมีแต่ตัวแบบ
แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน อย่าจกปากน้องแล้วก็กัดน้องกัดปากมืออีก น้องกัดมือแล้วก็เครียดให้น้องอีกเด้ เดินทำไมเลินมากินแล้วแล้วแล้วพี่เลิฟกินเหมือได้นี่ มาแล้วแล้ว
กูซื้อใบ800เลย ใบ700 ตัดไม้เป็นคือกันเลย
ต้นผักกระโดนครับนี่คือผักกระโดนพี่น้องอ่ะคือบ่เห็น
เอามูอันน้อยๆแต่ที่นี่ มันนี่มันตัดใหม่เลย
เมื่อแล้ว อยู่ได้หรอติเลิฟ วันหลังก็เอามาเล่นกับ อากิเหลิน ต้องเอามามัดไว้นี่แหล้ว บ่ได้ดอกอยู่ตาบ้านหลาย หรืออาจออกจะเสียวๆหรอบ่ได้ย่างบ้าน14 มื้อ เพิ่นบอกให้คนที่มาตาน พื้นที่สุ่มเสี่ยงกักตัว แม่เราก็กักตัวนำเขาเสย บ่ออกไปใส่กันละ14 มื้อ15 มื้อ อยู่ตาบ้าน แบ่งกันกินแบ่งกันกินญาติกัน เลิน อย่าไปดึงหมักกะลองพี่ ท้ายนี้แม่เลิฟก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟ เราด้วยนะครับขอบคุณครับ